มื้อนี้บ่ได้เลาะทงเลาะท่าเด้อจ้ะทุกคน เนาะ ตื่นมากว่าสิออกแต่เที่ยงได้ก็คือพากันวนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนเช้า
กุ้งสมงาม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคน
ทงเท่าไหร่นี่เธอ
งามได้กุ้งไอ้สอย
กุ้งสมงาม
อาหารเช้ามื้อนี้
แม่ กุ้งแบบงามเลยบัก
เขาใส่ตุ้มเลยเนาะ
อาแสงจับดู
นี่ กุ้งพี่น้องเซาแสงเพิ่นซื้อกุ้งเขาจะเอามาขายกุ้งมื้อนี้ถุงละ20 บาทอันนี้ค่ะ
ทำมาหลายใช่ไหม
กุ้งสดๆเลย
โลหนึ่งบ่ใช่
เนาะ
<laughs>
แสงมันหาซื้อ
เบิ่งนี่ ยังสดๆเลยน่ะผู้ใดมาขายแสง
อะไร น้องหน่อย
ปอดงามอีหลี
ปอกมาใส่ตุ้มบ่
โตไซกิ๊กเลย นี่ มีแต่โตพอดีก้อยเนาะ
มันใส่เองบ่
อาหารเช้ามื้อนี้ก็เสนอเมนู
ว่ามันเห็ดเป็นบ่
ก้อยกุ้งพี่น้องนี่
ขนาดเมื่อวานนี่ระบ่าวสั่งบักหอยลงไปข้าวเดียวได้บักหอยมา
โอ้แต่มันมีอยากแก้มเป่าอยู่เด้นี่
หาเงินเลยค่ะ
เนาะแม่
เออนี่คือ
งามเด้พี่น้อง อันนี้ละอาหารเช้ามื้อนี้ ก้อยกุ้งโอ้ยแต่อยากเป็นตาโปเด้นี่ค่ะทุกคน
สวยงามมาก
เป็นกับบลาย
โอ้เครื่องตัวเครื่องพอได้ค่ะแม่
ลงในพักเจ้าหาเบิดอันลูก
บ่ได้มีขี้เหงื่อขี้ยุงเนาะอ้อยซ้อยอยู่
บ่แล้วผู้ตัวแม่เก็บมาวานผู้พ่อหอมแม่นะ
งามบักอย่างคัก
แหงบักแตงแม่บ่ได้เก็บ
ให้อีแม่โซฝีมือ
ลงรถเช้าแหงบ่ได้เก็บ
ก้อยกุ้ง
แสงหาม
แบบสุกเนาะมื้อนี้กินกับผักกาด
อากาศหน่อยอีกก็เป็น
ผักกาดหน่อยอีแม่เฮ็ดสวนปลูกหว่านอยู่กลางทุ่งพู้นแหละทุกคนเนาะ
บักแตงบ่ได้เก็บฉันแล้วว่าอยากจะถ่ายคลิปแล้วบ่เก็บ
บ่ต้องกินดอกมื้อแลงกินลงน้ำหลัง
เริ่มสิพอเก็บเลย
เด้
ตัวใหญ่ก็ใหญ่
ผู้อีพ่อกำลังกาดตรวจอยู่ทางลุง
การตรวจ
<laughs> กวดตา
ป้าเธอสิเครื่องเนาะ
จ้าแล้วเราก็ขึ้นมาแต่ทงอีพ่อไปหาเลาะเบิง เขาไปเลาะเบิงน้ำนาเนาะนี่
เกี่ยวมือใด
เป็นจังได้ข่าวเฮาพอเกี้ยแล้วจะว่านะ
พ่อแล้ว
กันได้เฮ็ดแล้วลวดเบิดใด
ทาให้มันพร้อมกันแล้วเฮ็ดเทื่อเดียวโลด
มือได้บุญช่วงเฮือน่ะ
มันสิพร้อมอีหยังมันก็พร้อมและแถวเดียวนะ
เฮ้อ ห่วยเมียนทำแล้วก่อนไปยัง
วันที่22เดือนนี้เห็นไหมบุญทรงเฮือน่ะ
ป้าทุ
บุญหากับวันที่ 5ที่6
มื้อวันที่6บ่ให้มาก็ต้องมาอยู่แล้วล่ะหญิง <laughs> แล้วก็จี้กระปูพี่น้อง
ยังเก่งกับเชิงมือเฮาก็เลย
บ่อยากเกี่ยวไว้แม่เกี่ยวซ่าซ่า สโลโมชั่น
คันพ่นน้ำ
อันนี้จี้อีปูนาเนาะ พี่เอ๋ยตัวนี้นะเอายามา นั่นแหละเก็บมาแต่ทงพี่น้องเนาะกระปูก็อืดอืดตกมาปีนี้นะฮะสิจีสิป่นกันยากเมื่อวานนี้ลุงเลินน่ะไปหาย่างตามข้างทางบ่ได้ฮอด10โตสับว่าซั่น พี่เอ๋ยจะเอาตัวนั้นมาพี่ นี่ จีอีปูนาเนาะกินกับอันนั้นแซ่บๆปีที่แล้วยังว่าหลายเนาะพอเฮายังได้เฮ็ดอูกระปูเนาะ
ถ้ามันใส่ออกมัน
ปีนี้ยังบ่ทันได้เห็นทางก็เห็นส่ำนี้แหละเนาะ
ฝนตกลีนยังเมื่อนำทางยังบ่เห็นเลย
จีอีปูนาหอมๆ นี่ละจ้ะอาหารเช้าก้อยกุ้งจีกระปู กินข้าวแล้วจังเมื่อเด้อค่ะ เพราะว่าวันเสาร์วันอาทิตย์น่ะเสาแสงเราสิเปิดร้านสวยแหน่แต่ถ้าวันเป็นวันจันทร์วันอังคารน่ะเพิ่นสิเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าเนาะพี่น้องเพราะว่าเด็กๆไปโรงเรียนแล้วเขาเจ้ามาปลุก
เค้กโคตรลายแล้วมันนี้ส่ง10ปัว
ป๊าดโถ ก้อยกุ้งฝีมือแม่จ้าพี่น้องเนาะเรื่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ยังต้องยกให้อีแม่ คือ the best คือที่สุด เอออีแม่อยู่แต่ว่า อีพอเราเฮ็ดกินอยู่เฮ็ดแซ่บอยู่แต่ว่าเฮ็ดแต่เมนูที่เรามักเนาะ <laughs>
ผัดเผ็ดปลาดุก
เออตะกี้เรามักเฮ็ด
พอจะสิเอาอยู่ให้ชื่อให้ เออลืม
อย่าซื้อมาลูกป้าเฮาบ่ได้อึด
มี
ผัดปลาดุกแล้วก็ซุปบะเขือจีหนังเดี๋ยวนี้อีพ่อคือบ่จีหนัง
อย่าแล้วนี่นางตอนเดียวนี่บ่บ่จะเทื่อนี่เฮาบ่กิน
เจ็บเขียว
บ่มีหมู่กินตะกี้ยังว่ากินกับสวรรค์เนาะเดี๋ยวนี้ค่อยกินของแข็งไม่ค่อยได้
เลยนี่
เราก็บ่ได้จีฮอดหนัง ตะกี้น่ะเมียนบักเขือจีหนังแล้วก็เฮ็ดแต่แนวเราอยากเนาะที่แบบแนวเพิ่นอยากแห้งๆนะเฮ็ดกินเอง แต่ว่าเหลือหันก็มีแต่อีแม่แหละ
ตะกี้จืดเลยอีพ่อพัดเขาให้กินยังไงอีจับบ่อยู่
เฮาบ่จื้อ
เป็นบัน
สิหาเว้ากันละ
เมื่อคืนนี้แม่พัดเขาแล้ว
เสียความรู้สึกเบิดแล้ว กูเลี้ยงมึงมาจนใหญ่เด้อมึงสิเว้ากับกูบ่แล้ววะเฮ้ออย่าเว้า
ถ้าจืดจับอยู่ในบ้าน
เอากุ้งมาแต่ใส่เนี่ย
สั่งซื้อเขาค่ะ
อีหน่อย
อู้40 บาทได้บ่หลายๆนี่
เขาคือ
อืม
จนจะครึ่งหม้อเลย
ก้อยมันแท้มันต้อง ต่ำๆจังหน่อยนะ
สิตับอยู่ตัวนี้ขวเป็นโตเฮ้ย
เราแบ่งสอง
ผิด
ก็เลยโทรตามอีแม่เฒ่ามากินนำเพิ่นบอกว่ากูหั้งก็กินข้าวแล้วเมื่อกี้นี่ว่าซั่น หักแต่ก็อยากอยู่จักสิมาหรือบ่
เพิ่นนั่งอันกินข้าวเขาว่าไปกินกุ้งอันไปกินก้อยกุ้งน้ำเขา
ลูก
มาชวนกูอีกแล้วไปว่าซั่น <laughs>
เดี๋ยวจะกลัวเอานะไพ่ได้ไม่ไพ่ปะ
เพิ่นว่ามาชวนกูอีกแล้วกินข้าวอิ่มแล้วไปว่าซั่นเขาจะใส่ย่างตามหลังมา
เฮาโทรไปแล้วซั่นแหละเอามาเพิ่นว่า <laughs> เลยบอกว่ามากินพี่
แต่ก็บ่
ก้อยบักหอยบ่จักเฮาย่างกายมาเช้านี้เห็นเอิ้นกันจิ้มบักหอย
บ่ได้เก็บ
หอยลองทำ
เพิ่นมักหอยเห็นบ่เพิ่นจันขึ้นไปเอาสั่งไว้
โอ้
สั่งเขาไว้บ่
เพิ่นสั่งวาน
เพิ่นสั่งอีหนุ่ย
สั่งแล้วอีนุ่ยลงไปงมให้
นี่น้องทำนั่นจะเฮ็ดเองเขาสิมาจิ้มเองดอกเพิ่นอยากกิน
เพิ่นอยากมันมักก้อย
เพิ่นก็จัดมาเอานำเฮา เฮาโทรออกบอกเพิ่น
แล้วก็จอกปลาแดกลงไป นี่ดิ
ชาวบ้านบักหลายยังหอย
อันนี้แหละทุกคนก้อยกุ้ง
บ่ได้ใส่หอมเสริมอะใส่แต่หอมป้อม
อันนี้ผักหอมนี่นะปลูกเนาะบ่ได้ซื้ออีแม่ปลูกอยู่กลางทุ่ง
เก็บขึ้นมาวานนี่ เก็บมาบ่มีแนวใส่
กับผักกาด นี่ พอดีมื้อนี้ได้กินก้อยกุ้ง
เขาผู้ใดเมื่อตลาดนี่
บ่มี
บ่มี
ยังไงสิ
มาเอิ้นเฮาน่ะตั้งแต่บ่ทันตื่นมาส่งกุ้ง
อืม
ไอ้แซ่ไอ้แซ่
ไทย
มันสิไปใส่อีกบ่เนาะมื้อหน้าอยากไปยามนำมัน
อีนุ้ย
อันนี้คือสั่งไว้เด้
เออ
บอกแล้วคันบอกมันกะ
บอกแต่วัน
คันตัวบอกมันกะมันก็ใส่อยู่ซั่นแหล้วมันอยากได้เงิน
มันใส่แต่บ่ายบ่จ๊ะ อีเราใส่แล้วใส่แล้วเขาใส่แล้ว ใส่เองก็มาจากเอง
มีแต่ไปแต่เลิกไปสู่มันหยามเท่านั้นแหละ
ถ้าเรา
บอกผักแพรวมาใส่จังหอม
กินเบิ่งก่อนคันแซ่บก็จังสิสั่งใหม่ <laughs> อย่าเพิ่มสั่งมา นี่ อันนี้ก้อยกุ้งจ้ะ เสร็จแล้ว
ชิมก็ใส่ทานแล้ว
ใช่ค่ะแล้วนะแสงเฮาว่าเฮาใส่เผื่ออยู่แต่กี้
ตักเกลือมาในแซงใส่บวง
แซ่บมั้ย
<laughs> ใส่อีจำอีปูเนาะ
จั่วก็
เห็นเขาเจ้าขายกระปูขายอยู่
นั่นแหละ
ขอบยัง
ซื้อมา
หมดได้40 บาทมันบ่หลายให้เราเกลือหมอนเราขายเลย
ค่อยก็เห็น ซื้อมาลาบ ตะกี้
ไปเงี้ย
นี่
อีแม่มักลาบให้กิน
เหม็นควม
ไปใส่ไปยังหอยบง
ไปเยี่ยงเองด้วย น้ำเริ่มแห้งแบบนี้นะไปเยี่ยงไงน้ำมันใสหันเด้มันเริ่มจะขาดว่างนะก็คืนมันออก
เนาะ
มันขายดิ
หากิน
นะ
ขาดแล้ว
หนักเท่ากันนะ
โอ้น้ำปีนี้น้ำบ่ได้เต็มห้วยเต็มห้องได้ ตามห้วยบงเฮาไปเห็นบ่บ่เพียงหอนหัวเข่าจักเทื่อ แต่เก่ามีแต่น้ำห้วยมาก
มันก็เต็มแต่น้ำคลองนั่นแหละ
<laughs> เนาะ
แถวห้วยเฮานี่บ่ได้มาจักเทื่อเป็น
แม่น
คนตกให้ตกแต่เคือ
แต่เฮายังน้อยมีแต่น้ำห้วยมาก ไปหาหน่อไม้โอ้ยเดี๋ยวนี้บ่ได้มี น้ำสิเพียงหัวเข่าก็ยาก อันนั้นสูตรอีแม่ได้ตำใส่ครก
เออ ตอนใบชองชามเบอร์นี่สิกิน
ป่นกุ้ง
ยามเลยแหละน้ำใหม่ใหญ่เฮานะเฮือนนะ
เมื่อเบิ่งบ่ หรือว่าสิปาให้เป็นลำ
สองหน่อ บ่ให้เป็ด
ค่ะ หยวกแห้งๆ
บ่พอแล้วหมุนไรไม่อร่อย
เอามาพัดหน่อไม้
น้ำใหม่นะผัดมันหวาน
เอามากิมซุง เอามาตำก็แซ่บได้ล่ะ ผัดเผ็ดนะผัดให้กินในที่โบกี้
พัดใส่หมู
แซ่บอะ
ขวดเอาเลือดแม่เอาจนบ่ได้ล้างโคกพุ่น
ก้อยใส่มะกอก
เอาเข้ากันคือสิหอมอันนี้ตำใส่บักเผ็ด
แม่เอาบ่วงมา
เออต้นของนั่นนี่เป็นหมากเลย
ดิบเนาะ นี่ โอ้ขัวกุ้ง อันนี้ก้อยแล้วก็ขัวเนาะทุกคนแบบนี้ก็แซ่บ
เสียขวดหมอได้ยินหาลังเฮือน
<laughs>
อ่า
ปอดถูกมาเด้อคนกุ้ง
แซ่บเลย
อันนั้นป่นกุ้งมื้อนี้40 บาทนะได้แบบ หลายแฮงเนาะอันคือ
เมื่อกี้เอาขนมมาขายให้เจ้า
อาหารเช้า
ขนมยังเออลืมบอก
มาแล้ว เมื่อเห็นเรายืนแล้วแจ๊ก
เขามากินเบื่อว่ะ
ขี่รถกลับเลย
มาเด้อ
พิมพ์รถแล่นเลย
กินข้าวเช้าอีแม่เฒ่าก็มากินก้อยกุ้งนำทุกคนนี่
สบายดี
แนวเพิ่นมัก
สวัสดีตอนเช้า
ตุ้งว่าให้แจ้งแล้วว่าไม่ได้ว่า ถึงขี่รถ
แม่ไปเดินไปกินก้อยกุ้งโอ้ยกูอิ่มแล้วเดี๋ยวกูจะไปน้ำหลังไปแล้ว
จะด่านมา มากินจะเจ้าเฮงมันเขา
เพิ่นถ่ากินก้อยกุ้งตั้งแต่
แกงกบนี่
เดือนที่แล้ว <laughs> ตอนไปใส่แล้วตุ่มพุงเสีย บ่ได้กินฮอดตุ่มบ่ได้กินฮอดก้อยกุ้ง
จะปรุงท้องเราน่ะหลาย
ถ้ามากับเมื่อตาคือกับห้อยอีก คืนยังบ่มีก็เช้ายังก้อยชื่อไม่แล้วอ่ะ
ซื้อยังซื้อมันบ่
จอยมาหอย
เจ้าก็เห็นเมื่อลงมาจับมาเชื่องไว้แบบของมันน้อยเลยคืนก็ก้อย
อืม
เพิ่นยันมือกินน้ำเพิ่น
อ่ะแท้
ไปมือรถเอาไม้อีกแต่หัวหน่วยให้พี่ๆอ่ะ หรือเป็นยังเนาะหน่วยนึงมาจำ
เมื่อคืนนี้เฮาพันว่า เฮาไปในเขื่อน
ชื่อในหน่วยแท้
เขื่อนหยังสักอย่าง แล้วโทรศัพท์เฮาจมน้ำ
เอาเขา ไปทุก
เขาสั่ง
หน้าเขามีเนาะ
เขาสั่งอีก
แสดงว่าจะได้เครื่องไหมอ่ะ
<laughs> แบบว่าทำอิฐนี่อย่าคือลงไปในหนองนี่แหละแล้วปลงโทรศัพท์ไว้ หากน้ำน่ะมันอยู่ลุ่มบัดแล้วแล้วเฮาย่างขึ้นฮอดคันแล้วน้ำน่ะมันขึ้นมาท่วมโทรศัพท์เฮา
เอาอย่างพันหนูได้เก็บเห็ดปวก
สิได้เงิน
ได้เงิน
อืมเฮ็ดบ่อยู่บ่ยอม
เฮ็ดเค้กจนอยากตายเลย <laughs> บ่ได้ได้ง่ายคือหมู่นั่นนะ ออเดอร์เขาว่าสั่น
คำบอกง่ายๆจะได้บ่
เงินน่ะไม่มีอะไรที่ได้หาได้ง่ายๆหรอกจะบอกให้
แต่เขายังหน่อยพันไม่ได้เก็บเห็ดแหละตื่นมามีคนเอามาให้นั่นเด้
เออ
เป็นหูไป
โตเลยยังโง่อีกดิ
โอ้โหอีเมลก็ดอกได้อยู่ได้
ดีนะเขาไม่ด่าอีด้วงสาคู
โอ้ยอย่าป้าอย่าด่า เห็นหุ่งบนล่ะส่งอีกก็ได้
คือเก่า
มันสะท้อนเนาะเพราะว่า แดดมันมาทางนั้นพี่น้องทางหลังน่ะ มันแดดเนี่ยค่ะ สมรู้ร่วมคิด เอิร์กมันยังไปต่ำเนาะ โอ้นี่เห็นบ่เฮาดวงดี
บ่ทันอย่างมันอะไรมันบ่ทันเบิดผลเลย
ดูนะ
ก็เอาคืออะไรโหย
ยืมมาผิดจืด ใส่จานไว้ เก็บไปเด้อผักบัวละพา
ตัวใหญ่กินบัวตัวน้อยแต่พอเก็บเลยพอกะกะ
ใหญ่ไว
เก็บไปขายตลาดหน้ามือเพิ่นบ่ได้เมือ
บ่พอขาย
ทงยัง
มีวันที่13ไปฟังเบื้องผล
เอามาอ่อม
มันคือแจ้งจากบ้านภาษา
วันที่ 13มา
แต่ว่าเลิกมาแต่ว่าน
13มา17วิทย์แห่งวิทย์แล้วบัด
วันที่เท่าไรมัน
นับหมายไปเลย
วันที่6
ที่6
FC ก็ถามอยู่สิเกี่ยวข้าวมื้อใดว่าซั่นถาเบิ่งกิบเกี่ยวข้าว
คิดว่าสิว่าเกี่ยวซอย
ยังรอคนเนาะแม่
ยังดอกเคี้ยวไปยังเคี้ยวอยู่
ฟังนะยายว่ายังรอผล ฝนบ่ตกก็เลยบ่เกี่ยว
ถ้าให้มันมาก่อนบ่แม่
อืม เริ่มเกี่ยวแล้วฝนตกห้ำบัดนี่ เคยอยู่
ว่าอย่าเกี่ยวเกี่ยวลงไปพังหน้าพังหลังบ่เห็นเขาเกี่ยวแซวๆอยู่
มันจะมาแจ้ง
เขายังรับจ้างบ่ทง
เขาดำแล้วบ่ท่ง
ก็ยังเลยบอก
เมื่อวานเขาก็ยังจ้างแล้วบ่ทง
ต้องพอตาดำเถอะมือมาเจ้า
65คน
นั่นแล้วเขาก็ยังรีบไปเหรอ
เถิงมือ
คนน่ะ
มันบ่ได้อึดคนไผก็อยากเกี่ยว
ปานแมงเม่าเห็นนะ
มันพึบพึบ
มื้อละแสนหนึ่งเด้อฮะ
มัน
ได้คนละ 50,000ครึ่ง
นี่ก็เกี่ยวหน้าซะซุยเด้
เอา
บ่ทงนะมึง
ไม่ให้เขา
มึงอยากไปคือแล้ว
เขาอีตายไป
ได้ยินอีกทีว่าอยู่เมื่อคืนว่าลงมาในมันจริงว่า นายช่วยว่าลูกมันเอียก็ลูกมันไปโรงหมอบอก จะเข้ากระชุกแล้วท่านได้เกี่ยวอะเถอะ
เขาเกี่ยวมันแล้วบ่ยากหรอก เขาเกี่ยวมือเดียวแล้วหน้าขนาดดำมือเดียวก็แล้ว
เขาอดทนค่ะ สบายแล้วออก
สบายเลยฮะ
คนน่ะหลายโพดคันว่าเอาบ่อั้นล่ะ ลุมมา
เนาะมื้อเดียวพอ
มาเนาะคนก็พอทันได้เกี่ยวเนาะ
อืม หางาน
เดี๋ยวมันบอกคือดำ
คนงานหลาย
แม่นมันบ่เมื่อยคือดำนา
บ่แล้ว
คันดำมันยังแขะเนาะไปรับจ้าง
หลังบ่จักโหจัก
คันว่าเกี่ยวแล้วมันก็ อันนั้น
ต้องตกเรื่องก็ต้องแห้ง
มันน้อย
แต่เกี่ยวนะบ่แพงคือจ้างเลยเนาะเอ้ยดำเลย
มีทั้งเปียกทั้งยัง
กระทงร้อย สำหรับทางผู้อยากจ้างบางคนอยากจ้างแสนหนึ่งจ้างก่อนหมู่ก็ได้เนาะ
อืม
เพราะว่าคนเข้าไปคือเก่า
วันละแสน
ใครก็ทำ
แต่คันเฮาบ่พาเฮาก็บ่จ้าง เสีย
ถ้าบ่มีเงินเฮาก็บ่จ้าง
เกี่ยวไปแล้ว
อืม
บ่จ้างแล้ว
เดี๋ยวเฮาสิปิดร้านออกมาเกี่ยวข้าว
โอ้ยเกี่ยวมือเดียวก็แล้วอันนี้นะมันมีผู้ชุก
แม่น
เดี๋ยวอีแม่เฒ่าลุย
ดี
อืม
ตีลังกาเฮ็ดเลยค่ะ
เอาค่อยวะเจ้าสิลงเองมือเองบ่แม่อื้อว่าซั่น บ่ต้องจ้างก็ย่าเพิ่นว่าได้เพิ่นบอกข้อย
อ่า
เราอยากเห็ดหน้าหลายปีหน่อยไหมครับ
เออทุกคนมันก็
โอ้เฒ่าเลย
มันจะกินแล้วไปลกกาขับย่างค่ะ ผักของตัวเองไปลก
แต่ชูโตยังหน่อยเว้ยมันจะเล่านะ
มึงโลกาอันมัดเองเป็นกันยันไม่เท่าจ้างแล้ว
อืม
เอาบ่จื้อ
ปีเลย
จะขามครับ
ย่าแล้ว
ดับไปเลย
มันโบราณเลยเดี๋ยว
เออ
บ่คือตะกี้แล้ว
หาหูก็สิบ่เห็น
พี่น่ะแมนลี
มันบ่กินหอดเขาแล้วเนาะ
ขุดขาย
ตะกี้หลาย
กินอยู่มันก็บ่หลาย
ทั้งโบราณทั้งเขาขุดขาย
อืม
ยามแลงไม่เยปิ่งแล้วไปหาเลาะแต่ละหน้าเนี่ย
แม่นลี
นายไฟมาเหรอนายไฟเนี่ยจะจับ
เกี่ยงเอาผัก
เอ้าเราคือ
มาหน้า
เอาเขาจะค่อยเยื่องงานกับขายบอก เยื่องงานมาคือ
ไปลงไปยังห้องไม่ปิ่งแล้วค่ะ กับซีมอนคนไทย
ขึ้นมาแล้วเอาแป้งมา มาถึงเมื่อเราคนกับปูลงพาย
บักกะแปะเขาบ่ซื้อเอาคนมาขายให้เขา เอากระปูไปขายให้เขา
เลือกอีกไง ตัวแม่นั่นแนวนึงตัวผู้แนวนึงไงมัน
อ้าวตัวแม่น่ะ30 บาท โลหนึ่ง
เรามาชื่อนะ
อืม
ตัวผู้ก็20 บาท
เขาซื้อไปเพาะพันธุ์ขายบ่
โบ
ขายกิน
กินเลย
เอาเขาเลี้ยงให้ได้เห็นที่เขาออกกันนะ
เนาะ กระปูน้ำนมมายังได้ขายดี
เขาน่ะ
แพงเด้ออันนั้น
เอาไปทอดนะ
พูดนม
บัดบ้านซ้อนนะกระปูเนียมนะเขาไม่ได้กินเด้อ
อืม
แต่เจ็บเลย
เนาะตะกี้
แต่ยังเลี้ยงงัว
เคยอยู่ใช้บ่ยัง
อืมเนาะ
เขายังชอบเลือกกินกินข้าว
เบิ่งหันเด้อเพาะจะไปละ
แต่จองจะกินยังบ่ยาย
กินน้ำได้ก็แซ่บ
มาเทียงหมู
ไปเรื่องเนาะ
มาเทียงหมูกินแล้วนะกระแสะ
แซ่บ
กินสองเทื่อเนี่ยยกที่สอง
กินแล้ว
ก็ให้เรื่องกินข้าวเช้าแล้ว
อืม
ก็เลยแสดงกำลังสิใหญ่อีก
อยากให้กินอย่าไปกินข้าวแรงก็อยากให้กินข้าวช่วย ให้กินช่วยนั่นนี่เขาไปกินข้าวง่าย
อืมประมาณนั้น
แล้วก็สิเพศแล้วแม่
นั่นแล้วจังหวะมันช่วยแล้วมันไม่อยาก มันกินข้าวง่ายอยากกินข้าวแรง
เดี๋ยว
คันกินข้าวอัน ตอนบ่ายตอนเพลนน่ะ บ่กินข้าวแรงมันเปลี่ยน กินทำมากันนอน
อืมลืมมันหุงข้าวก็พัดเลย
พัดอันนั้นจะอุ่นเพาะปง
ลืมคักลีเลย
ขอไข่นะอุ่นซื่อซุปแบบนี้ แต่กี้ว่ามันดิบโพด
ว่ารู้เปล่า
เจอใส่ปุ๋ยอ้อยฝนมาตกแบบ
โอ้ยกินบัดเพน โอเคจ้ะพี่น้องเนาะ อิ่มแล้วเนาะคลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาละเด้อขอบใจเบิดสุขูสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อจ้าไปแล้วสบายดี
ไป
พอกันคลิปหน้า
เอาน้ำมันเนี่ย
เดี๋ยวด้วยไปดีพี่น้อง